สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าเครื่องนวดขนมปังขนาดเล็กนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังผมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายรายละเอียดในการใช้งานนะครับแล้วก็ในตัวเครื่องนี้มีฟังก์ชันอะไรในการใช้งานบ้าง สำหรับยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อชัยชนะนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อของไทยนะครับเป็นราคาที่ไม่แรงมากนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องก็จะมี หม้อตีอย่างนี้นะครับ ขนาด สิบห้า ลิตรนะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นป้าย ยี่ห้อชื่อว่ายี่ห้อชัยชนะนะครับทำจากสแตนเลสดังดีนะครับแล้วก็จะมีตัวเครื่อง นะครับน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ก็จะหนักอยู่ที่ ประมาณห้าสิบกิโลนะครับเครื่องตีแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องตีแบบสไปรัลนะครับใช้สำหรับ นวดขนมปังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมีสอง speed นะครับ สำหรับเครื่องเจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั่วไปนะครับซึ่งจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเวลาเปิดเครื่องนะครับก็จะมีแสงสว่างออกมาด้านนี้ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเครื่องนะครับก็จะมีปลั๊กสายไฟนะครับ แล้วก็มีครีบระบายความร้อนนะครับ เราสามารถใช้ได้กับไฟบ้านทั่วไปได้เลยนะครับเริ่มต้นของการใช้งานนะครับหลังจากที่ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูตรงที่สวิตช์ของเครื่องนะครับ บิดไปที่ปุ่มเปิด นะครับก็จะมีไฟสีเขียว ออกมาก็แสดงว่าเครื่องพร้อมสำหรับในการใช้งานแล้ว ทีนี้ก็จะมาดูในส่วนของ หน้าปัดนะครับสำหรับการตั้ง การใช้งานนะครับก็จะเราสามารถตั้งเป็นแบบ auto นะครับก็ได้นะครับมีสอง speed นะครับก็จะมี speed นวดช้านะครับแล้วก็เป็นนวดเร็วนะครับ ทีนี้จะแนะนำทุกคนนะครับเวลาการใช้งานนะครับหลังจากที่เปิด เครื่องมาแล้วนะครับ ด้านหน้าของเครื่องก็จะโชว์แบบนี้นะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นอุณหภูมิภายใน ของตัวโถตีนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับ สำหรับสวิตช์ปิด สวิตช์เปิดนะครับจะเป็นคนละตัวกันนะครับตัวนี้จะเป็น ปุ่มนะครับระบบ แตะแล้วก็กดนิดนึงนะครับอย่างนี้ กดเข้าไปก็จะมีเสียงนะครับตัวนี้จะเป็น กดสตาร์ทปั๊บก็จะเป็นนวดช้า นะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการจะปิดนะครับเราก็ กดเบาๆตรงปุ่ม stop นะครับนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น speed เร็วนะครับ เราต้องการที่จะตีเร็วเลยนะครับ โดยที่ เราจะจะยังไม่เข้าไปกับเมนู auto นะครับ ตัวนี้จะเป็น เป็นเมนูธรรมดานะครับ นวดช้านวดเร็วนะครับ ก็จะมีปุ่มให้สองปุ่ม นะครับ ก็จะมีปุ่มนวดช้า ปุ่มนวดเร็ว ปุ่มนวดเร็วเราก็กดสามารถที่จะกดได้เลยนะครับ เครื่องก็จะเป็น speed ที่สองนะครับ นี่คือ อนวดเร็วนะครับ แล้วสามารถกด stop นะแล้วก็จะมานวดช้า นวดช้าก็จะ speed ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบที่ให้มาใช้งานแบบ ง่ายๆนะครับ เข้าใจง่ายสำหรับ ที่เอาไว้ใช้งาน โดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำแบบ manual นะครับ ทีนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับในการนวดแบบ auto นะครับ ให้กับ ผู้ที่ใช้เครื่องนะครับ ที่เพิ่งซื้อมานะครับ ที่ กำลังจะซื้อเครื่องอยู่พอดีนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาลองศึกษาจากตรงนี้ดูนะครับ เพื่อประโยชน์ในการใช้งานนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ซื้อมานะครับ ทีนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้งานแบบ auto นะครับ ทุกคนก็กดไปที่ตรงปุ่ม auto ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟขึ้นเป็น สถานะ auto นะครับ แล้วก็เรา ตั้ง speed นะครับในการ นวดนะครับ เบื้องต้นก็จะต้องเป็นเริ่มต้นจาก speed ช้าก่อนนะครับ กด speed ช้านะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ เป็น speed ช้าที่ สอง นาทีนะครับ เราสามารถที่จะกดเพิ่มได้นะครับ speed ช้ากดลดลงได้ นะครับอันนี้คือการตั้ง speed ช้านะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้ง speed เร็วกันนะครับ speed เร็วก็คือ speed ที่สองนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ปรับขึ้นปรับลงได้เหมือนกันกับ speed ช้านะครับ อันนี้ก็คือเรา ตั้งให้เป็น speed เร็วนะครับ เมื่อกี้ตั้ง speed ช้าอยู่ที่สองนาที แล้วก็หลังจากหมดสองนาทีแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะ ปรับเป็น speed เร็วโดยอัตโนมัตินะครับ อีก สิบสาม นาทีก็กลายเป็น สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากที่ เราตีอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่แสดงอุณหภูมิของแป้งนะครับ ว่าอุณหภูมิของแป้งขณะนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็คือ เราสามารถดูได้ว่าอุณหภูมิแป้งร้อนเกินไปหรือไม่นะครับ
อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็จะมีระบบ auto reverse หรือตัวคลายแป้งนะครับ เวลาตีนะครับ แล้วก็จะสามารถให้แป้ง คลาย แล้วก็เราสามารถที่จะหยิบแป้งออกมาได้อย่างง่าย ๆนะครับ ปกติเราจะอาจจะตีก็จะหมุนเครื่องจะหมุนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราพอเรา หยุด หยุดเครื่องนะครับ เราจะเอาแป้งออกมาจากหม้อแล้วครับ ก็จะ กดที่ปุ่ม stop ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ กดที่ปุ่ม reverse ตรงนี้นะครับ reverse ตรงนี้ กดปั๊บเนี่ย มันจะเป็นหมุนคนละข้างนะครับ จะเป็นการผลักแป้งออกมาด้านนอกนะครับ เราก็จะสามารถหยิบแป้งออกมาจากหม้อนวดได้อย่างง่าย ๆนะครับ
ทีนี้ก็จะมีคำถามจากหลายๆคนนะครับว่าหม้อนี้นะครับสามารถใส่แป้ง ที่เป็นแป้งขนมปัง เพียวๆเนี่ยก่อนที่จะนวดนะครับได้เท่าไหร่ นะครับ ก็คือผมได้ลองมาแล้วนะครับเครื่องนี้เนี่ยสามารถใส่แป้ง ได้ตั้งแต่หนึ่งกิโลกรัมขึ้นไปนะครับ จนถึง ห้ากิโลกรัมนะครับ แต่เราก็ต้องดูว่าถ้าเราตีแป้งจำนวนเยอะๆนะครับ เรามีเตาอบ <laughs> พอที่จะรองรับ แป้งเราได้ไหมนะครับ แต่ที่ถ้าเกิดใช้ตามร้านเล็กๆนะครับ ใช้ตามบ้าน ก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งกิโลถึงสองกิโลนะครับ ไม่เกินสามกิโล <laughs> แต่ถ้าเราทำคนเดียวก็อยู่ที่ประมาณสักสองกิโลไม่เกินสามกิโลนะครับ เพราะเราจะ ปั้นไม่ทันนะครับ แต่เครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะตีให้เป็นเนื้อฟิล์มได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน สิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลอง สาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเราสามารถตีฟิล์มใน ระยะเวลา สิบเจ็ด นาทีนะครับ ของเครื่องนี้ตามที่ผมบอกได้นะครับ เราสามารถใช้ นะครับ เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีเนี่ยตีแป้งให้ขึ้นฟิล์มได้นะครับ แล้วก็ มีความ รวดเร็วในการใช้งานนะครับ ผมเคยใช้เครื่องที่เป็นตัวเล็กๆนะครับ ตัวที่ ประมาณใส่แป้งได้สักหนึ่งกิโลนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนั้นจะเป็น แบบแบบหม้อตีนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยสับตีใช้เวลานานมากนะครับ จน แป้งร้อนนะครับ ก็ไม่ไม่เนียนนะครับ ไม่ขึ้นฟิล์ม แต่ตัวเนี้ย ประมาณสักสิบเจ็ดนาทีนะครับ ไม่เกินขึ้นฟิล์มแน่นอนนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับทุกคน ถ้าดูวิธีการใช้งานแล้วนะครับอยากจะลองซื้อมาใช้งานดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไป นะกดสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็น จากออนไลน์นะครับก็มีนะครับจากหน้าร้านก็มีนะครับของ ร้านชัยชนะนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับที่จะทำ นวดขนมปังนะครับอันนี้นวดขนมปังอย่างเดียวนะครับ รับรองเครื่องไม่มีไหม้แน่นอนนะฮะมอเตอร์ไม่ไหม้แน่นอนเพราะเขาทำมาสำหรับนวดขนมปังอย่างเดียวเท่านั้นนะครับขึ้นฟิล์มง่ายเร็วนะครับตัวนี้รับรองเลยนะครับ